สวัสดีค่ะนักเรียนม.4 ที่น่ารักทุกคนอาจารย์สัญชัยนะคะวันนี้มาพบกับอาจารย์สัญชัยอีกครั้งหนึ่งในคลิปที่ 11 ค่ะคลิปที่ 11 ถึง 14 ก็จะเป็น 4 คลิปสุดท้ายสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับอยุธยาแล้วนะคะวันในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นักเรียนก็จะเรียนในเรื่องของอาณาจักรกรุงธนบุรีแล้วก็รัตนโกสินทร์นะคะในส่วนของเนื้อหาระดับชั้นม.4 ก็เรียนจบถึงแค่อยุธยาเท่านั้นค่ะแล้วก็ตอนเทอม 2 นักเรียนก็ไม่ต้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์แล้วนะคะก็คือจะสลับกับเอกภาษา เอกภาษาก็จะเรียนเป็นประวัติศาสตร์ม.4 แทนนะฮะในเนื้อหาเดียวกันนะฮะแต่ว่าเรียนเทอม2นะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มเด็กวิทย์กลุ่มเด็กเอกวิทย์นะฮะแล้วก็เอกอื่นๆก็จะเรียนที่เทอม1นะฮะจะเรียนแค่ครั้งเดียวนะฮะ1เทอมแล้วก็เทอม2ก็ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์แล้วนะคะก็จะจบที่อยุธยานะคะ ก่อนอื่นที่จะพูดถึงอาณาจักรอยุธยาเราก็จะต้องรู้ก่อนนะคะว่าอาณาจักรอยุธยานั้นมีสภาพเป็นเกาะกลางแม่น้ำรูปร่างคล้ายกระเพาะหมูค่ะล้อมรอบด้วยแม่น้ำสามสายคือแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำป่าสักแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยานะคะตามรูปภาพเลยนะคะ แม่น้ำลพบุรีนี่คือผ่านทางด้านทิศเหนือค่ะแม่น้ำป่าสักนั้นผ่านทางด้านทิศตะวันตกส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านทางทิศตะวันออกแล้วก็ทิศใต้นะฮะลักษณะเป็นคล้ายๆกระเพาะหมูก็คือรูปร่างของอาณาจักรอยุธยานะคะก็จะมีวัดหลายๆวัดเลยที่อยู่แบบตามริมแม่น้ำนะฮะเช่นวัดพระศรีสรรเพชญนะฮะวังหน้าวัดราชบูรณะการที่มีแม่น้ำล้อมรอบเนี่ยเป็นประการสำคัญที่ทำให้พม่าไม่สามารถเอาชนะเราได้นะตลอดหลายร้อยปีนะฮะพม่าเนี่ยชนะอยุธยา2ครั้งนะฮะในปี 2112 กับปีพ.ศ. 2310 นะฮะเพราะฉะนั้นการถูกล้อมนะโดยมีแม่น้ำล้อมรอบเนี่ยทัพพม่าจะไม่สามารถบุกยึดเราได้เพราะถึงฤดูน้ำหลากเนี่ยก็คือน้ำก็จะท่วมพื้นที่ด้านนอกหมดนะฮะทำให้พม่าไม่สามารถตั้งทัพได้นั่นเองนะคะ เรามาดูนะฮะปัจจัยของอยุธยานะก็จะมีแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะปัจจัยของจุดเริ่มต้นของอาณาจักรอยุธยานะฮะจะเริ่มต้นด้วยที่ราชวงศ์อู่ทองนะฮะ แล้วก็ราชวงศ์สุพรรณภูมิราชวงศ์สุพรรณภูมิเนี่ยให้การสนับสนุนทางทหารแก่สมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทองจึงสามารถตั้งราชวงศ์ขึ้นมาได้สำเร็จนะฮะเพราะฉะนั้นอยุธยาเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเมื่ออาณาจักรละโวเสื่อมอำนาจลงนั่นเองนะฮะ ต่อไปการสถาปนาอาณาจักรอยุธยานะฮะ อาณาจักรอยุธยานั้นแน่นอนก่อตั้งโดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทองนะฮะแต่ก่อนที่จะมีอาณาจักรอยุธยาที่ตำบลหนองสโหนในปัจจุบันนั้นก็มีอาณาจักรอื่นๆเกิดก่อนอยุธยานะอย่างเช่นทวารวดีละโวแล้วก็สุพรรณภูมินะฮะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่1ได้ยกจตุรงค์โยธาก็คือทัพทั้ง4ได้แก่ทัพช้างทัพม้าทัพราบแล้วก็ทัพรถนะฮะมาสร้างเมือง อยุธยาที่ตำบลหนองสโหนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบันคือตั้งแต่ปีพ.ศ. 1893 นะฮะแล้วก็ตั้งชื่ออาณาจักรว่าอโยธยาบวรทวารวดีศรีรามเทพนครนะ ซึ่งปัจจุบันก็คืออยู่ที่ตำบลหนองสโหนนะคะ ตำนานที่กล่าวถึงการสร้างเมืองอยุธยาก็จะมีตั้งแต่หนังสือจุลยุทธการวงศ์นะคะที่เสนอว่าพระเจ้าอู่ทองนั้นยกทัพมาแต่เมืองชัยนาทก็คือเป็นเจ้าชายจากเมืองชัยนาทมาก่อนแล้วก็หนีโรคห่าซึ่งเราเรียกว่าโรคอหิวาตกโรคนะฮะหรือเราเรียกว่าโรค ไข้กาฬโรคอะค่ะที่มาจากหนูนะฮะแล้วก็มาสร้างเมืองใหม่ที่ตำบลหนองสโหนนะฮะหนีโรคระบาดมานะจากเมืองชัยนาทนะฮะมาสร้างเมืองที่อยุธยา ในพงศาวดารเหนือก็กล่าวไว้นะฮะว่าพระเจ้าอู่ทองนั้นก่อตั้งอาณาจักรอยุธยาตามริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะก็คือปัจจุบันก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบันนั่นเอง พระเจ้าอู่ทองนะคะ เลือกอยุธยาก็เพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ตั้งเป็นศูนย์กลางคมนาคมมีความมั่นคงทางยุทธศาสตร์แล้วก็โอกาสทางการเมืองทำให้เกิดการแย่งชิงอำนาจระหว่าง5ราชวงศ์ด้วยกันก็คือราชวงศ์อู่ทองราชวงศ์สุพรรณภูมิราชวงศ์สุโขทัยราชวงศ์ปราสาททองแล้วก็ราชวงศ์บ้านภูหลวงนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ตั้งเนี่ยก็คืออยุธยาเนี่ยเป็นพื้นที่ราบนะมีแม่น้ำล้อมรอบนะอยุธยาไม่มีภูเขามันความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ราบเนี่ยอยุธยาจึงเหมาะกับการทำเกษตรนะโดยการเพาะปลูกข้าวแล้วก็เป็นเมืองท่านะฮะเป็นเมืองท่าที่สำหรับ เรือสำเภามาพักสินค้าก่อนที่จะไปจีนหรือจะลงไปอินเดียก็จะต้องผ่านอยุธยามาพักเรือสินค้าก่อนทำให้อยุธยานั้นมีความมั่งคั่งทางการค้ามาตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 ถึง 18 นะถ้าพูดถึงอาณาจักรต่างๆในอาเซียนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอาณาจักรอยุธยานั้นมีความมั่งคั่งมากที่สุดนะในบรรดาหลายๆอาณาจักรในภูมิภาคอาเซียนนะฮะมันอาณาจักรอยุธยาเนี่ยได้รับยกย่องว่าเป็นอาณาจักรที่มีความมั่งคั่งมากที่สุดในศตวรรษที่ 17 นั่นเองนะคะ ในด้านการเป็นศูนย์กลางคมนาคมแน่นอนนะฮะมีแม่น้ำหลายสายผ่านแล้วก็ลักษณะของคลองของอยุธยาเนี่ยก็ได้รับยกย่องเป็นเวนิสแห่งตะวันออกนะคลองอยุธยาก็จะมีเยอะมากเลยเชื่อมโยงเครือข่ายแบบใยแมงมุมเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคนอยุธยาสมัยก่อนเนี่ยเวลาสัญจรเขาไม่ได้สัญจรทางบกนะฮะก็คือสัญจรทางน้ำก็คือพายเรือนะตามคลองนะเห็นได้จากเรื่องบุพเพสันนิวาสใช่ไหมแม่หญิงกาลเกตก็ต้องพายเรือเพื่อจะไปวัดต่างๆไปเที่ยวชมวัดต่างๆนั่นเองนะคะ ความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ก็คือเมื่อมีแม่น้ำล้อมรอบป้องกันก็ทำให้พม่าข้าศึกเนี่ยพอถึงฤดูน้ำหลากพม่าข้าศึกน้ำท่วมเนี่ยพม่าข้าศึกก็ต้องถอยออกไปนั่นเองนะแต่ว่ามันจะมีชนะอยู่2ครั้งก็คือปี 2112 กับ 2310 คือพม่าตั้งค่ายเลยนะตั้งค่ายแล้วก็ไม่ยอมถอนทัพออกนะก็เลยรบชนะอยุธยานะ การเสียกรุงครั้งที่1เนี่ยก็คือคนไทยเป็นไส้ศึกก็คือพระยาจักรีนะกับพระยาพลเทศนะเป็นไส้ศึกไปเปิดประตูเมืองให้พม่าก็ทำให้เราเสียกรุงครั้งที่1ส่วนครั้งที่2นี่คือพระเจ้ามังร้าเนี่ยไม่ยอมถอนทัพนะต่อให้ฤดูน้ำหลากก็ทนก็คือตั้งค่ายแบบในที่สูงแทนแล้วก็ทนจนฤดูน้ำหลากหายไปก็โจมตีอยุธยาได้สำเร็จนะฮะในวันที่ 7 เมษายนปีพ.ศ. 2310 ก็ทำให้เสียกรุงครั้งที่2ในที่สุดนะคะ โอกาสทางการเมืองก็คือต้องบอกก่อนว่าในบรรดา5ราชวงศ์ของอยุธยาเนี่ยราชวงศ์ที่ปกครองนานที่สุดก็คือสุพรรณภูมินะฮะลองมาก็สุโขทัยนะฮะลองมาก็บ้านภูหลวงปราสาททองแล้วก็อู่ทองนะฮะในบรรดา5ราชวงศ์นี้ก็ถือว่ามีกษัตริย์ปกครองทั้งสิ้นประมาณ33พระองค์ถึง34พระองค์นะฮะถ้าไม่รวมขุนวรวงศาธิราชนะฮะจะมีกษัตริย์ปกครองทั้งหมด34พระองค์ปกครองทั้งสิ้น417ปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 1893 ถึงปีพ.ศ. 2310นะฮะกษัตริย์ที่โดดเด่นนะฮะก็อย่างเช่นนะคะ ก็จะมีสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่1ก็คือขุนหลวงพะงั่วองค์นี้ก็คือคนที่ไปตีเขมรได้สำเร็จนะฮะก็คือเป็นปฐมกษัตริย์ราชวงศ์สุพรรณภูมินะคะ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็คือคนที่ปฏิรูปการปกครองของอยุธยานะคะที่เป็นระบบจตุสดมเวียงวังคังนาเกิดโดยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะแล้วก็เป็นคนที่ตีอาณาจักรสุโขทัยให้เป็นส่วนหนึ่งของอยุธยา สมเด็จพระชัยราชาธิราชนี่คือกษัตริย์นักรบนะคะเก่งมากในฐานะที่ว่าทำสงครามกับพม่าครั้งแรกนะครับเพื่อแย่งเมืองเชียงกรานแล้วก็หัวเมืองมอญแล้วก็ชนะด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นพระชัยราชาธิราชเนี่ยก็คือคนที่รบเก่งมากนะเป็นกษัตริย์ที่รบเก่งมากในสมัยอยุธยาเพียงแต่ว่าบุญน้อยก็คือถูกวางยาพิษโดยแม่หยัวศรีสุดาจันทร์นั่นเองนะก็เลยสิ้นพระชนม์ไปก่อน ต่อไปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือพระองค์ดำนักเรียนแน่นอนนักเรียนรู้จักนะจากสงครามยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชนะเป็นกษัตริย์ที่กู้กรุงศรีอยุธยาให้เราได้สำเร็จครั้งที่1นะในปีพ.ศ. 2127 เพราะฉะนั้นการเสียกรุงครั้งที่1เนี่ยเราจะเสียกรุงเพียงแค่15 ปีนะก็คือสมเด็จพระนเรศวรไปเป็นองค์ประกันที่หงสาวดีเนี่ยประมาณ15 ปี พอปีพ.ศ. 2127 เนี่ยทรงหลั่งทักษิโณทกที่เมืองแคลงประกาศความเป็นเอกราชจากพระเจ้านันทบุเรงนะก็คือไม่ขึ้นตรงต่อพม่าอีกต่อไป ตอนนั้นเราก็เลยได้เป็นอิสระนะอาณาจักรอยุธยาก็เป็นอิสระ ส่วนการเสียกรุงครั้งที่2เนี่ยจะเสียเพียงแค่8เดือนก็คือช่วงเดือนเมษายนนะแล้วก็พระเจ้ากรุงธนบุรีก็กู้กรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จในเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2310 นะปีเดียวกันมันครั้งที่2เนี่ยจะเสียน้อยกว่านะก็คือแค่8เดือนก็กู้กรุงศรีได้สำเร็จแล้วเพียงแต่ว่าครั้งที่2เนี่ยพม่าเผาเมืองหมดเลยนะเผาเมืองอยุธยาราบคาบเลยทำให้ เราไม่สามารถสร้างเมืองหรือตั้งเมืองที่อยุธยาได้อีกต่อไปพระเจ้ากรุงธนบุรีก็เลยต้องย้ายเมืองหลวงมายังกรุงธนบุรีในปัจจุบันนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพระเอกทศรสพระเอกทศรสหรือพระองค์ขาวคนนี้เป็นน้องของพระนเรศวรมหาราชนะ เป็นกษัตริย์ราชวงศ์สุโขทัยเป็นคนที่เริ่มต้นการค้าขายกับฮอลันดานะส่งทูตคนแรกนะไปยังฮอลันดานะไปเฝ้าพระเจ้ามอริสแห่งอาณาจักรดัตช์นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือการส่งทูตไปครั้งนั้นในสมัยพระเอกาทศรสเนี่ยเกิดก่อนพระนารายณ์มหาราชส่งโกษาปานไปเฝ้าพระเจ้าหลุยที่14แห่งฝรั่งเศสนะฮะเกิดก่อนประมาณเกือบ 50-60 ปีเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปอันนี้คือสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมก็คือคนที่ไปค้าขายกับประเทศญี่ปุ่นนะเปิดการค้ากับประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนะกรณีของยามาดะนางามาซาหรือออกยาเสนาพิมุกก็เกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าทรงธรรมนั่นเองนะฮะ พระเจ้าปราสาททององค์นี้ก็คือพ่อของสมเด็จพระนารายณ์เป็นผู้ปกครองหรือเป็นปฐมกษัตริย์ราชวงศ์ปราสาททองนะฮะเป็นผู้สร้างพระราชวังบางปะอินแล้วก็สร้างวัดที่สวยที่สุดในอยุธยาด้วยก็คือวัดชัยวัฒนารามนะคนนี้ศรัทธาในศิลปะเขมรเพราะฉะนั้นวัดชัยวัฒนารามก็เลยมีลักษณะรูปแบบศิลปกรรมแบบเขมรนะคะ ต่อไปพระนารายณ์มหาราชนะนักเรียนรู้จักอยู่แล้วในเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะก็คือขุนหลวงนะที่ส่งทูตหรือโกษาปานไปฝรั่งเศสนั่นเองนะคะในปีพ.ศ. 2230 นะฮะอันนี้ก็คือพระนารายณ์มหาราชในบรรดามหาราชของอยุธยาจะมีมหาราชเพียงแค่2องค์เท่านั้นก็คือพระนเรศวรมหาราชองค์นี้ก็คือรบเก่งแล้วก็ประกาศเอกราชให้กับประเทศไทยประเทศสยามส่วนพระนารายณ์มหาราชนี้ได้เป็นมหาราชเพราะว่าค้าขายเก่งก็คือระบบเศรษฐกิจของอยุธยาเนี่ยได้รับการยกย่องว่ามีความมั่งคั่งมากที่สุดในศตวรรษที่ 17 ก็คือเกิดมาจากในสมัยรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือพระเจ้าเสือพระเจ้าเสือนี้คนนี้ก็คือ ลูกของพระเพทราชานะฮะเป็นกษัตริย์ราชวงศ์บ้านภูหลวงพระเพทราชา ก็คือปฐมกษัตริย์ราชวงศ์บ้านภูหลวงที่ปฏิวัติพระนารายณ์มหาราชนะคะ กำจัดคอนสแตนตินฟอลคอนแล้วก็สถาปนาราชวงศ์บ้านภูหลวงขึ้นมาส่วนพระเจ้าเสือก็เป็นลูกนะลูกของพระเพทราชาเป็นคนที่สั่งให้ขุดคลองโคกคามนะคลองโคกคามก็คือคลองที่ยาวที่สุดของอยุธยาเชื่อมทางด้านทิศตะวันออกไปจรดทิศตะวันตกของอาณาจักรอยุธยานะคะก็คือคลองโคกคามแล้วพระเจ้าเสือเนี่ยแม้เพียงครองราชย์เพียง5 ปีแต่ก็ได้สร้างคุณูปการหลายๆอย่างนะให้กับอยุธยานะอย่างกรณีเรื่องเกี่ยวกับพันท้ายนรสิงห์ เรื่องเกี่ยวกับของความซื่อสัตย์เนี่ยก็เกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าเสือนะคะ ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของกษัตริย์นะคะ หน้าที่ของกษัตริย์อยุธยาก็จะต้องได้รับยกย่องเป็นสมมุติเทพนะคะมีหน้าที่ในการเป็นผู้นำในการทำสงครามนั่นเองนะคะเพราะว่ากษัตริย์อยุธยานั้นเป็น เขาเรียกนะเป็นหลักนะเป็นจอมทัพเพราะฉะนั้นกษัตริย์อยุธยาจึงมีหน้าที่ในการรบนั่นเองนะคะ ต่อไปหลักธรรมที่ใช้ในการปกครองของอยุธยาส่วนใหญ่ก็จะเป็นทศพิธราชธรรมจะมี10ประการจักรวรรดิวัตร12ก็จะมี12ประการนะคะรวมถึงพรหมวิหาร4คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาด้วยแล้วก็สังคหวัตถุ4ก็คือทานปิยวัจจาอัตถจริยาก็คือการบำเพ็ญประโยชน์แล้วก็สมานตตานะก็คือมอบให้กับ ประชาชนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีระบบกษัตริย์อยุธยาเนี่ยก็จะทำให้ขุนนางกระด้างกระเดื่องนั่นเองนะคะแล้วก็เป็น ทำให้เกิดการเขาเรียกขุนนางแข่งแย่งชิงอำนาจกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองไปทบทวนดูแล้วกันนะคะ วันนี้ก็คือ เรื่องราวเกี่ยวกับอยุธยาก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะลำดับต่อไปก็จะเป็นเศรษฐกิจแล้วก็สังคมของอยุธยานะคะ สวัสดีค่ะ